ปัญญาหิเศรษฐากุศลาวทันติ แปลว่า คนฉลาดกล่าวว่าปัญญานั่นแหละเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด คนฉลาดกล่าวว่าปัญญานั้นเป็นสำคัญล้ำเลิศประเสริฐศรี ตรงกันข้ามความเขลาไม่เข้าทีปัญญาดีสูงส่งเป็นมงคล คนจะดีเพราะว่าปัญญาชอบ ความรู้รอบชูช่วยอำนวยผล คนจะงามเพราะวิชาปัญญาตนใช่เป็นคนรวยทรัพย์มารับรอง พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลกวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ นางฉลวย นางฉลวยนี่สามีชื่อสมชาติ นายสมชาตินี่เป็นคนจังหวัดลพบุรี บ้านเขาเป็นบ้านนอกมาก นางฉลวยก็ไม่อยากจะไปอ่ะไม่ไกล เดินทางลำบากต้องต่อรถตั้ง 2-3 ทอดถึงจะถึงบ้าน น้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำบ่อที่ขุดเอาไว้ข้างบ้านอยู่ไกลตลาดซื้อข้าวของก็ลำบาก ตัวเขาเองก็ไม่ได้อยู่บ้านเกิดที่ลพบุรีนานแล้ว เข้ามาทำงานในเมืองในเมืองก็หมายถึงกรุงเทพมันแหละตั้งแต่อายุราวๆ 17-18 ปีโน่น เขาเล่าว่าทีแรกก็ทำที่จังหวัดสมุทรปราการก่อน เป็นงานโรงงานต่อมาก็เปลี่ยนงานไปทำที่อื่นอีกหลายแห่ง นางฉลวยนี่พบกับเขาตอนที่นางฉลวยอายุ 22 ปี ส่วน นายสมชาตินี่อายุ 26 ปีแล้วตอนนั้น ทำงานอยู่ที่เดียวกัน คือนางฉลวยทำอยู่ก่อนแล้วก็เขาเพิ่งจะย้ายเข้ามาทำที่นั่น ก็คบหากันประมาณสัก2 ปีก็แต่งงานกัน เขาก็พูดทำนองว่าหวังว่าเราจะไปด้วยกันได้นะนางฉลวยก็บอกว่าก็น่าจะได้ก็แต่งเลย ก่อนแต่งงานก็มีปัญหานิดหน่อยคือนางฉลวยรู้สึกว่า แม่ สามีนี่จะไม่ค่อยอยากจะให้เขาแต่งงานไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่ถ้าจะให้แกคิดเดาเอาเองก็เดาว่าแม่เขาไม่ค่อยจะชอบ นางฉลวยนักอะว่ามันเนื่องจากอะไรแกก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่กันมา5 ปีถึงได้มีลูก ระหว่างตั้งท้อง ก็คิดว่าควรจะมีบ้านเป็นของตัวเองเพราะว่ามีลูกแล้ว โดยก่อนหน้านั้นก็เช่าห้องเขาอยู่มาตลอดเช่าอยู่มาตั้ง5 ปีหมดเงินไปตั้งเยอะ ถ้าเอาเงินนั้นมาผ่อนบ้านก็จะได้เป็นของตัวเองก็คิดอย่างนั้น หารือตกลงกันก็เลยซื้อบ้าน ระหว่างท้องก็ผ่อนดาวไปด้วย กะว่าพอคลอดเนี่ย บ้านก็เสร็จก็เข้าอยู่ได้พอดีแต่มันไม่อย่างนั้นเนี่ย เขาสร้างบ้านช้าก็เลยคลอดก่อน ได้ลูกสาว เสร็จแล้วถึงได้ย้ายเข้าบ้านทีหลัง ไอ้ตอนที่ซื้อบ้านนะบ้านยังราคาถูกอยู่มากไม่เหมือนสมัยปัจจุบันนี้ช่วงนั้นเงิน 2-3 แสนก็ได้บ้านทาวน์เฮาส์อยู่อาศัยสบายแล้ว ถ้าเป็นทุกวันนี้ ตัวแกกับสามีคงหมดปัญญาจะมีบ้านเป็นของตัวเอง ก็เลยมักจะคุยกันเสมอว่าดีนะซื้อไว้ซะก่อนทำไมอย่างนั้นแหละแย่เลยไม่มีโอกาสแน่ ชีวิตคู่ก็ไม่มีปัญหาก็อยู่กันได้ดีหรือว่าค่อนข้างดี เพราะว่า นายสมชาตินี่แกไม่ใช่คนกินเหล้าเมายาแล้วก็ไม่เจ้าชู้การพนันก็ไม่ยุ่งเกี่ยวบุหรี่ยังไม่สูบเลย พูดไปแล้วเขาก็จัดว่าเป็นคนดีอยู่ไม่ใช่น้อยทีเดียว แต่คนเรานี่จะดีไปซะทั้งหมด มันก็ดูจะไม่เป็นผู้เป็นคนนะ เขามีข้อเสียประจำตัวก็คือเป็นคนคิดมากจู้จี้ขี้บ่น จู้จี้จุกจิกคิดเล็กคิดน้อยนะ ถ้านางฉลวยกับลูกทำอะไรไม่ถูกตาถูกใจเขาก็จะดุด่าว่ากล่าวอย่างมากมาย นางฉลวยเองก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนอย่างนั้น เวลาที่เขาไม่โมโห ก็พอพูดเรื่องนี้กับเขาได้เขาก็รับฟัง แล้วก็บอกว่าเขาจะต้องปรับปรุงตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วนางฉลวยก็คิดว่าเขาติดนิสัยอันนี้มาจากแม่ของเขา ก็เคยถามเขาว่าจริงไหมที่ว่า นิสัยเนี่ยติดแม่มาเขาก็พยักหน้ายอมรับว่าเป็นความจริงแม่เขาก็เป็นนิสัยแบบนี้เหมือนกัน ลูกสาวก็กระซิบบอกนางฉลวยว่าแม่แม่พ่อน่ะนิสัยเหมือนกับแม่ของเพื่อนหนูเลยนะ นางฉลวยก็ดุลูกว่าอย่าไปพูดให้พ่อได้ยิน ลูกก็บอกแม่แม่ หนูไม่พูดให้พ่อรู้หรอก วันหนึ่งที่บ้านเลี้ยงแมว ได้ลูกแมวมาจากการเสาะหาของลูกสาว ลูกสาวกับตัวนางฉลวยแหละช่วยกันนะ ก็ไม่รู้ว่านายสมชาติเขาจะคิดอะไรเขาก็มองดูลูกแมวตัวสีขาวขาวดำดำตัวนั้นเงียบๆมองบ่อยๆบางทีก็จ้องมันโดยเฉพาะเวลาที่มันเดินเข้ามาในบ้าน คือเขาไม่ชอบแมว เกลียดมันซะด้วยซ้ำเมื่อก่อนนี้ถ้าแมวมาร้องง้าวง้าวหลังบ้านนี่ เขาจะเอาน้ำสาดบางทีก็หาอะไรขว้างใส่ ไล่ตะเพิดมันเผ่นหนีกระเจิดกระเจิงไปเลย จริงๆแล้วแมวบางตัวมันก็แสบนะ พอเขาไล่มันมันก็พุ่งฉี่ใส่โน่นใส่นี่แล้วค่อยกระโจนหนีเพราะมันรู้ว่าเขายังอยู่ในบ้านยังไม่เปิด ประตูก็จะยิ่งทำให้เขาโกรธหน้าแดงเนี่ย มีอยู่ช่วงหนึ่งแมวตัวผู้สีดำตัวโตท่าทางมันเก๋าใช่ แผลเป็นตามตัวหน้าตามันเพียบไปหมดอะนะแสดงว่ามันก็แมวนักเลงเหมือนกัน กัดฟัดกับคู่อริมาไม่ใช่น้อย มันมาที่หลังบ้านเป็นประจำมาทีไรก็จะมากัดกัน มันมีคู่อริที่จะต้องมาขับไล่ส่งเสียงแมวเมาใส่กันหนวกหูมาก สำหรับนางฉลวยไม่รู้จะทำยังไงมันดี ส่วนนายสมชาติก็ขว้างแต่ไม่เคยโดนมาหรอกโดนแค่หลังคากระเบื้องแทบจะแตกซะหมดแล้ว แล้วก็มีไอ้ตัวหนึ่งสีเทาๆมันชอบมาฉี่ใส่รางน้ำจนสังกะสีรางน้ำผุเป็นรูโหว่เลย ฝนตกทีน้ำรั่วไหลโจกโจกลงมาเปียกห้องครัวเลอะเทอะหมด ข้าวสารก็เปียกกลายเป็นข้าวแช่น้ำไปอย่างน่าเสียดาย ขนาดผุรั่วแล้วมันก็ยังมาฉี่ซ้ำจนเขาเห็นทีแรกเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมรางน้ำมันถึงได้ผุ เขาก็ใช้ถ่านไฟฉายเก่าๆขว้าง เสียงก้อนถ่านกระทบหลังคาดังปังมันก็หนีไป ไม่ใช่มันจะกลัวนะไม่กลัวหรอกมันมาของมันอีก จนเขาไปเรียกช่างมาซ่อมแล้วก็ให้ช่างเอาแผ่นสังกะสีมาปิดบริเวณนั้น ยังมีอีกหลายตัวที่มาทำความรำคาญให้ ตอนหลังนางฉลวยเบื่อก็เลยไม่ค่อยเอาใจใส่มันเจอก็ไล่ แต่ว่า นายสมชาติไม่เพียงแต่ไล่ตะเพิดมันยังเก็บมาคุนเคืองก็ทำให้เกิดความอาฆาตพยาบาทออกปากจะฆ่าแกงไม่ให้ตายจะเอาไม้ฟาดให้มันขาหักขาเป๋ เขาเป็นคนอย่างนี้แหละ บางทีก็ไปจริงจังกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเรื่องเล็กๆก็ทำซะจนเหมือนกับเรื่องใหญ่โตคอขาดบาดตาย ทีนี้ในเมื่อสามีเกลียดแมวแล้วทำไมจึงเกิดหาแมวมาเลี้ยงที่บ้านเสียเอง เรื่องมันเป็นอย่างนี้คือก่อนที่จะเลี้ยงแมวนั้นลูกสาวคนเดียวอยากจะมีสัตว์เป็นเพื่อนสักตัวทีแรกว่าสัตว์อะไรก็ได้แต่ตอนหลังก็พูดบอกแม่หนูอยากเลี้ยงแมว ลูกสาวบอกเขาก็ได้ยินเพราะว่านั่งดูข่าวทีวีกันอยู่ ก็หันควับมาทางนางฉลวยเลย ตะกี้ลูกว่าอะไรนะ เขาถามนางฉลวยแต่นางฉลวยไม่ทันตอบลูกสาวก็สะกิดสีข้างห้ามแม่ไม่พูด นางฉลวยก็ต้องตอบเข้าไปไม่มีอะไรหรอก แต่เขาก็สงสัย เข้านอนแล้วก็ยังคงถามเรื่องนี้ ก็ไม่อยากปิดบังก็เลยบอกเขาว่าลูกอยากเลี้ยงแมว ก็อย่างที่บอกอะความจริงลูกพูดเรื่องอยากเลี้ยงไอ้โน่นไอ้นี่มาหลายหนหลายครั้งแล้ว เธอก็รู้นี่ว่ามันเป็นยังไง เขาพูดอย่างไม่พอใจน้ำเสียงแล้วก็สีหน้าท่าทางเขาดูไม่ยากอะเพราะเขาเป็นคนไม่เก็บความรู้สึกอะไรเป็นคนที่ไม่อาจจะเก็บอารมณ์เอาไว้ได้ปากไว พูดอะไรคิดอะไรพูดเลยไม่ยั้งคิดอะ ไปบอกลูกนะว่าพ่อไม่ให้เลี้ยง แกก็รู้ว่าทำไม บอกลูกไปให้หมดว่ามันเรื่องอะไรบ้างไอ้พวกแมวนี่เรามันทำแต่เรื่องปวดหัว ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะบอกลูกเอง เสร็จแล้วนาง ฉลวยก็บอกกับลูกว่าพ่อไม่ชอบ เรื่องเลี้ยงแมวลูกก็บอกว่าจะดูแลเองไม่ให้เกิดปัญหาหรอกจะหาลูกแมวตัวผู้มันจะได้ไม่ขยายพันธุ์ให้พ่อรำคาญ แม่ก็รู้หนูอยากจะเลี้ยงอะไรสักตัวมานานแล้วแต่ไม่เคยได้เลี้ยงเลยนกก็ไม่ได้หนูก็ไม่ได้พูดทีไรพ่อก็ไม่ยอมให้เลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งลูกมันก็พูดอย่างน้อยใจ นางฉลวยก็สงสารลูก นางฉลวยก็ต้องกลับไปพูด กล่อมสามีให้อนุญาตโดยบอกว่าลูกก็โตแล้วเรียนม.4 แล้วนะมีความรับผิดชอบ ลูกก็อยากจะมีสัตว์เลี้ยง นางถนอมเคยได้ยินใครพูดก็ไม่รู้ว่าเด็กที่เลี้ยงสัตว์ไว้เนี่ยเป็นเพื่อนเนี่ยจะเป็นเด็กที่อ่อนโยนโตขึ้นจะเป็นคนมีนิสัยดีมีเมตตาโอบอ้อมอารี นางถนอมพูดเรื่องนี้ เขาก็นั่งอึ้งอยู่นานแล้วก็พยักหน้า ถ้ามีปัญหานะจะเอาไปปล่อยเลยนะเขาว่าอย่างนั้น นางฉลวยก็มาบอกกับลูกสาวตามที่เขาพูดลูกสาวก็ดีใจ บอกว่าไม่นึกไม่ฝันว่าพ่อจะยอม ตั้งแต่วันนั้นลูกสาวก็มองหาลูกแมว นางฉลวยก็เหมือนกันออกจากบ้านสายตาก็สอดสายตามบ้านข้างถนน จนวันหนึ่งก็เจอเขาที่บ้านรับซักรีดเสื้อผ้ามีลูกแมวหลายตัวเลยทีเดียวนะ มีทั้งสีดำเหลืองลายอะไรขาวดำก็มี นางฉลวยก็รีบบอกลูกสาวก็เลยไปดูกันไปขอเขาด้วยป้าคนนั้นก็ยินดีให้เลือกเอาเลย ยกเว้นในตัวสีเหลืองๆแล้วก็สีลายๆมันเป็นตัวผู้ทั้งสี่ตัวเลยลูกก็ตกลงอุ้มเจ้าตัวสีขาวดำมาด้วย ด้วยความดีใจ เหมือนกับเป็นเหมือนกับความฝันก็ตั้งชื่อมันว่าปูทำไมตั้งชื่อนี้ลูกก็บอกว่าสีขาวดำที่ข้างตัวทั้งสองข้างนะเป็นง่ามดูเหมือนก้ามปูว่าอย่างนั้น พอได้มันมานะ พ่อก็มาดูมันบอกโน่นบอกนี่ห้ามเอาไว้ในบ้านนะให้มันอยู่ข้างนอกอย่าไปเอาจมูกไปใกล้ๆมันนะขนมันเข้าจมูกแล้วจะเป็นหืด แล้วก็จะเป็นโรคภูมิแพ้ แล้วถ้าเล่นมันแล้วก็ควรจะล้างมือเสียก่อนกินข้าวต้องล้างมือแล้วเวลาเรากินข้าวอย่าเอามันเข้ามาในบ้านและเวลาจะให้มันกินข้าวก็ต้องเอาไปให้ข้างนอกโน่นที่หลังบ้านน่ะห้ามให้มันกินอาหารในบ้านเป็นอันขาดเพราะเดี๋ยวมันจะเคย เขาก็สอนลูกเหมือนอย่างกับเขาเคยเลี้ยงแมวมาก่อน ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากก็เลี้ยงมันมาจนโตแล้วก็พาไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า มาแรกๆนี่เขาไม่แตะต้องมันเลยจนมาตอนหลังๆถึงได้มองมันบ้างก็อย่างที่บอกอะมองไปมองมาก็จ้องมันนานแอบมองมันเวลาที่มันอยู่ข้างนอก จนวันหนึ่งก็พูดออกมาบอกว่า นี่ลูกดูสิเห็นไหม มันเหมือนย่าเลยนะ พูดแค่นั้นไม่พอก็ยังบอกกับ นางฉลวยว่าแมวน่ะเป็นแม่ของเขาตายแล้วมาเกิดเป็นแมว เขาบอกท่าทางเหมือนแม่เขาเลยเขาว่างั้น แต่ว่านางฉลวยดูยังไงก็ไม่เห็นจะเป็นอย่างที่เขาว่า ทีนี้ลูกก็ถามเรื่องเนี้ย ว่า ทำไมพ่อคิดอย่างนั้นนะแม่ พ่อเขาคงจะคิดถึงย่าน่ะ แต่พ่อนะก็ทำเหมือนกับไอ้ปูมันเป็นย่าจริงๆเลยนะหนูแอบได้ยินพ่อพูดกับมันเรียกมันว่าแม่ด้วยนะแม่ จริงเหรอลูกก็จริงที่แม่แม่ไม่เคยได้ยินเหรอ เย็นวันนั้นที่หลังบ้านน่ะไอ้ปูมันนั่งอยู่บนเครื่องซักผ้ามันร้องแมวแมวอยู่พ่อก็ออกไปหามัน แล้วก็พูดยังไงอะจำได้ไหมจำได้สิ พ่อพูดบอกว่าแม่ครับหิวข้าวแหละครับไอ้ปูมันก็มองหน้าพ่อมันร้องแง้วแง้วพ่อก็บอกว่ากินตอนนี้เลยหรือเปล่าจะกินกับปลาทูหรือจะกินอาหารเม็ดละแม่ นางฉลวยนี่นั่งอ้าปากค้างเลยเอ๊ะนี่ก็ผัวก็เป็นมากขนาดนี้เชียวเหรอ เสร็จแล้วพ่อก็บอกว่ากินปลาทูก็แล้วกันนะแม่ อาหารเม็ดนี่มันของแมวมันเสร็จแล้วพ่อก็ขยำข้าวให้มันกิน แล้วมันกินไหมลูกกินจะแม่กินไปมองหน้าพ่อไปมันคงจะแปลกใจหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้หรอกที่พ่อให้ข้าวมันกิน แล้วพ่อเขาเห็นลูกหรือเปล่าอ่ะ ไม่เห็นหรอก พ่อคงนึกว่าหนูอ่านหนังสืออยู่ข้างบน ลูกก็ไม่ได้มีนิสัยโกหกยิ่งเรื่องที่เกี่ยวกับพ่อยิ่งไม่กล้าพูดเหลวไหลใหญ่ นางฉลวยก็ไม่ได้ถาม นายสมชาติ เดี๋ยวเขาจะหาว่าไปยุ่งกับเรื่องส่วนตัว จนกระทั่งวันหนึ่งได้ยินกับหูตัวเอง เขาเดินออกมาจากห้องตอนดึกสงัดนะเสร็จแล้วนางฉลวยตื่นมาเห็นพอดีเพราะได้ยินเสียงเปิดประตูนึกว่าเขาจะไปห้องน้ำ เขาหายไปนานก็ยังไม่กลับเข้าห้องเอ๊ะทำไมไปห้องน้ำนานจัง ก็เลยออกไปดูเขาที่ห้องน้ำก็ไม่มีก็เลยลงไปที่ชั้นล่างลงบันไดไปก็คลำคลำทาง ก้าวลงตามขั้นบันไดไม่ได้เปิดไฟแล้วก็ไปเห็นเขายืนอยู่ที่หน้าต่างเขายืนทำอะไร นอกหน้าต่างก็ตั้งเครื่องซักผ้าไอ้เจ้าปูมันนอนอยู่บนเครื่องซักผ้า นางฉลวยก็ขยับเข้าไปดูไอ้เจ้าปูมันคงจะนอนหลับ เสร็จแล้วเขาก็ยืนมองมันเงียบเงียบยืนนิ่งอยู่นาน ยุงกัดหรือเปล่าแม่เข้ามานอนในบ้านไหมนอนในบ้านดีกว่านะข้างนอกนอนไม่สบายหรอกแม่ เสร็จแล้วเขาเปิดประตูอุ้มมันเข้ามาในบ้าน ช่วงนั้นแหละคุณฉลวยก็รีบย่องกลับขึ้นข้างบน เพราะว่าเขาไม่รู้ว่า นางฉลวยลงไป เสร็จแล้วนางฉลวยก็ไปหยุดยืนตรงช่องบันไดได้ยินเสียงเขาพูดกับแมวอยู่นานแต่ฟังไม่รู้เรื่องจับความไม่ได้ไม่รู้เขาพูดเรื่องอะไร นายสมชาตินี่เคยเล่าให้นางฉลวยฟังว่าก่อนแม่จะตายเนี่ยแม่กินปลาจังเลยทุกมื้อเลยก็ว่าได้ปลานิลปลาทับทิมบางทีก็ปลาช่อนกินจนแม่ค้าปลาแวะมาส่งให้ที่บ้านเลย ต้มยำบ้างต้มส้มบ้าง พี่สาวก็ทำให้แม่กินจนไม่รู้จะกินยังไง แต่ไม่ใช่ว่าแม่จะชอบแต่ปลาหรืออะไรหรอกนะ มันเป็นเพราะแม่กลัวจะแสลงกับโรคของแม่จริงๆแล้วโรคแม่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่จะต้องมีอาหารแสลงแต่ว่าปลามันเคี้ยวง่ายนะฟันแกไม่ค่อยดี แม่เขาเป็นความดันโลหิตสูงเล็กน้อยกินยาแค่ครึ่งเม็ดแล้วก็เป็นโรคปวดท้องอยู่ด้วย อาหารที่ทำให้แม่มีอาการไม่ดีก็คือของเผ็ดๆตามธรรมดาแม่ชอบกินน้ำพริกผักต้มแตงกวาจิ้มแกงส้มผักต่างๆแต่ทีนี้กินเผ็ดๆเข้าไปทีไรก็แม่ปวดท้องจนหน้าเบ้ทุกที หมอก็ให้ยาโรคกระเพาะแม่ก็กินกินหมดหลายขวดก็ยังปวดเวลากินเผ็ดก็เลยเลิกกินเผ็ดไปซะเลยแล้วก็หันมากินของพวกต้มต้มยำก็ไม่ใส่พริกแม้แต่นิดเดียว แม่เขาเป็นคนระมัดระวังเรื่องกินเรื่องอยู่เพราะว่าเคยเจ็บป่วยย่ำแย่มาแล้วตั้งแต่อายุราวๆสัก20คลอดลูกแล้วเลือดทำเอาเกือบตายก็เลยเข็ดขยาดไอ้เรื่องเจ็บป่วยเป็นอะไรนิดหน่อยก็ต้องรีบหายามากิน บางทียังไม่ทันจะเป็นอะไรก็กินยากันไว้ก่อน ตอนเด็กๆนะตัวนายสมชาติเองถ้าวันไหนไปตากแดดร้อนมาทั้งวันก็จะโดนให้กินยาแก้ตัวร้อนกันไว้ก่อนเป็นประจำมันมีเรื่องที่ทำให้เขาไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำเอาไว้ ขณะไปอยู่กับแม่เป็นช่วงช่วงระหว่างที่แม่เจ็บป่วยอยู่ที่บ้าน คือเขาไม่ค่อยชอบให้แม่ใช้ทำโน่นทำนี่เขาเคยหลบแม่เพราะว่ารู้สึกเบื่อแม่เรียกเขาก็นิ่งเสียแม่ก็ยังเรียกอยู่ เรียกจนเขาทนไม่ไหวก็ไปหาแม่เอาค้อนไปตอกสังกะสีให้หน่อยสิตะปูมันถอนแล้วลมฝนมาพัดเสียงดังดอกหูจะตาย ที่ไหนล่ะแม่ก็ที่ข้างฝานั่นน่ะลมพัดพะเยอพะยาบ แม่หูไม่ดีตาไม่ดีแต่แม่ก็รู้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่รู้ได้ยังไง เขาก็ต้องไปค้นหาค้อนในลังเครื่องมือเสียงดังกุกักกุกักไปตอกโป้งโป้งโป้ง กระดานในครัวอีกแผ่นหนึ่งตอกให้ด้วยนะตรงใกล้ๆตู้กับข้าวน่ะ เขาบอกว่าวันนั้นเขาง่วงนอนมากไม่ได้นอนเกือบทั้งคืนเพราะว่าข้างๆบ้านเขามีงานบวชเขาเปิดเครื่องขยายเสียงอันเสียงอึกทึกหนวกหูมาก เขาอยากหลบไปงีบที่แคร่ไม้ใต้ต้นมะม่วง ช่วง 2-3 ปีก่อนแม่เขาจะตายเขาลางานบ่อยมากนั่งรถโดยสารไปหลายชั่วโมงกว่าจะถึงตัวจังหวัดก็ต่อรถอีก2 ทอด เขาเบื่อมากแต่เขาก็ไม่ได้บ่นอะไรเพียงแต่พูดว่าไปก็วันหนึ่งแล้วกลับอีกวันนึงเสียเวลา2 วันเข้าไปแล้ว เกือบทุกเดือน จนเงินเดือนไม่ขึ้นเจ้านายก็พูดทำนองว่าให้เขารับแม่มาอยู่ด้วย มีอยู่ครั้งหนึ่งก็พูดว่าให้ลาออกไปพยาบาลแม่ซะเลย นายสมชาติถึงก็พูดว่าเอ๊ะไม่น่าพูดอย่างเงี้ยคนเรามันก็มีแม่อยู่คนเดียวอะนะ พูดขึ้นมาได้ยังไง ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ นายสมชาติเขาเคยบอกว่าตัวเขาเองจริงๆแล้วไม่ใช่คนขยันขันแข็งขี้เกียจเอาซะด้วยซ้ำไม่อยากจะทำอะไรชอบอยู่เฉยๆซะมากกว่า อยากจะทำก็แต่เฉพาะงานที่เขาชอบเท่านั้นเอง การที่แม่ใช้ทำโน่นทำนี่เนี่ยเขาไม่อยากทำเลยเขาก็เลยหาทางหลบหลีก เมื่อตอนที่ยังเป็นเด็กเขาก็มีความรู้สึก แบบเดียวกันนี่แหละ เรื่องนี้นางฉลวย ก็เคยบอกว่าเขาเนี่ยนิสัยไม่ดีอยู่บ้างก็คิดว่าเขาเหมือนเด็ก บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่เลยในทางความคิดความรับผิดชอบอะไร วันหนึ่งมีเด็กข้างบ้านมาเล่นที่บ้าน เป็นเด็กผู้ชายซนๆแก่นๆมากับแม่ของเขา แม่ของเขาก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีก็มักจะมาคุยกับ นางฉลวย เด็กนั้นก็เอาเท้าเขี่ยไอ้เจ้าปูมันนอนอยู่ข้างประตูบ้าน เขาเห็นเขาก็ดุทันควันเสียงดังจนตกใจกันหมดทั้งแม่เด็กแล้วก็ตัวเด็กเอง แม้แต่นางฉลวยก็ถึงกับสะดุ้งโหยง อย่าเอาเท้าไปเขี่ยแมวสิเด็กคนนั้นอายุประมาณสัก 5-6 ขวบ แกก็หันมามองหน้านายสมชาติ เขาตกใจก็จริงแต่เขาเป็นเด็กที่ดื้อรั้นแม่เขาเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าห้ามว่าอย่าทำเนี่ยเขาจะทำเขาชอบฝ่าฝืนชอบขัดคำสั่งคล้ายๆชอบลองดี เขาก็ใช้เท้าเขี่ยไอ้เจ้าปูอีก นายสมชาติก็ถลึงตามอง เห็นสีหน้าเขาก็รู้ว่าโกรธมากก็ลุกพรวด นางฉลวยก็รีบปราดไปที่เด็กดึงตัวเขามาจากแมว มานี่มานี่เดี๋ยวป้าจะพาไปกินหนมนะ แต่ว่านายสมชาติชี้มือไปที่ประตูกลับบ้านไปเลยไป นางฉลวยตกใจมากเสียงเขาดังลั่นหน้าตาเขาน่ากลัวมากเหมือนยักษ์จ้องหน้าเด็กตาเขม็งนะ เด็กชายที่ว่าซนๆดื้อๆก็ถึงก็ร้องไห้โฮออกมาเหมือนโดนหวดก้น แม่เด็กก็รีบลุกมากอดลูกแล้วก็พาออกจากบ้านไป นางฉลวยก็รีบตามไปขอโทษถึงที่บ้านที่อยู่ติดกัน เจ้าเด็กคนนั้นก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นท่าทางตกใจมากตัวสั่นเลย แม่ของเด็กก็ถามว่าเขาเป็นอะไรของเขาอะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาหงุดหงิดอะไรหรือเปล่าไม่รู้สิสงสัยจะโดนเจ้านายบ่นมั้งเห็นพูดพูดอยู่เหมือนกัน ก็แก้ตัวไปอย่างนั้น เพื่อนบ้านก็ลือกันว่า สามีนางฉลวยนี่ประสาทกินเตือนกันว่าอย่าเหยียบย่างเข้าไปที่บ้านของนางฉลวยเดี๋ยวเขาจะกินเลือดกินเนื้อเอาเขาว่าอย่างนั้น เขาพูดกันอย่างนั้นแต่ว่านางฉลวยไม่ได้บอกสามีแล้วก็กำชับลูกไม่ให้พูดแต่ว่าเขารู้เอง กูบ้าก็ไม่ได้หนักหัวใครนี่หว่าเขาพูดดังๆอยู่เย็นวันหนึ่งเขาเพิ่งกลับมาถึงบ้าน นางฉลวยก็ถามมีอะไรเหรอพี่ก็ไอ้พวกเฮงซวยแถวเนี้ยสิ มันหาว่าฉันบ้า เขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าล่ะ อีนางข้างบ้านแล้วนี่แหละ ฉันคิดว่ามันเป็นนางที่เอาลูกมันเอาตีนมาเขี่ยแม่เอ้ยเขี่ยแมวอ่ะ นางฉลวยพยายามพูดกับเพื่อนบ้าน บอกกับพวกเขาว่าสามีไม่ได้ผิดปกติเพียงแต่ในวันนั้นเขาเครียดก็เผลอตัวไป เขาไม่ชอบให้ใครไปใช้เท้าเขี่ยแมว ก็ไม่เห็นเป็นอะไรมันก็แค่แมวหลายคนก็ฉงนมาก ที่ นางฉลวยบอกไปอย่างนั้น นางฉลวยก็ต้องบอกว่าเขารักแมวมาก ชาวบ้านเขาก็พูดกันว่าไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะแล้วก็นางฉลวยได้ยินในภายหลังว่าพวกเพื่อนบ้านก็พากันพูดว่าเมื่อก่อนเนี่ย สามีนางฉลวยนี่เกลียดแมวยังกับอะไรดีขว้างแมวเหย่งยังเหย่งแต่ตอนนี้กลับมารักแมว สงสัยประสาทกลับว่างั้น เสร็จแล้วนายสมชาติก็เล่าให้นางฉลวยฟังอีกว่าวันหนึ่งเขาทำให้แม่เขาเสียใจจนน้ำตาไหล คือช่วงที่เขาเข้ามาทำงานใหม่ๆแล้วเขากลับไปบ้านไปทั้งไม่ใช่วันหยุดเขาได้หยุดอาทิตย์ละวันคือวันอาทิตย์ เขาลางานไปอย่างรีบร้อนเขาไปถึงบ้านไม่เจอแม่แล้วก็ไม่พบใครเลยพ่อพี่สาวก็ไม่อยู่ เขาพอเดาได้ว่าจะไปตามหาพวกเขาได้ที่ไหนก็ที่ท้องนานั่นแหละ เขารีบไปจนพบแม่ก้มๆเงยๆขุดดินอยู่กลางแดดด้วยจอบ แดดตอนบ่ายนี่มันร้อนมากสว่างจ้าเลย เขาเข้าไปหาแม่ก็มองอย่างแปลกใจเอ็งมาทำไมเนี่ย เสร็จแล้วเขาก็ชวนแม่เขาไปนั่งในร่มต้นก้ามปูหัวคะนา แล้วเขาก็บอกแม่เรื่องที่เขาอยากจะแต่งงานให้แม่ไปสู่ขอผู้หญิงให้เขา แม่นั่งกินน้ำอยู่ตอนนั้นแล้วก็แม่จ้องหน้า เสร็จแล้วก็มองไปทางอื่น ทำไมจะต้องรีบร้อนด้วย ฉันอยากแต่งแล้วอะแม่ แล้วผู้หญิงนะเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครก็ทำงานอยู่ด้วยกันที่โรงงานนั่นแหละแม่ เป็นคนดีหรือเปล่าหน้าตาเป็นยังไงไม่เคยเห็นเลย เดี๋ยวฉันจะพามาให้ดูทีหลังนะแม่นะขอให้แม่ตกลงก่อนว่าจะให้ผมแต่งงาน แม่ก็หันมาน้ำตาเต็มตาเลย แม่พูดกับเขาบอกว่า เอ็งยังไม่ได้บวชเลยนะอายุ19เท่านั้นยังไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ยังมีเวลาอีกหลายปีบวชให้แม่เสียก่อน เขาก็ต้องนิ่งเงียบเขาเห็นน้ำตาแม่แล้วเขาก็รู้สึกใจคอไม่ดี เสร็จแล้วเขาก็เดินทางกลับกรุงเทพมาบอกกับแฟนสาวว่าจะต้องบวชก่อนนะแม่ขอร้องฝ่ายหญิงก็โกรธมาก ภายหลังก็เลยเลิกร้างกันไป เมื่อเขากลับบ้านแม่ก็ยังถาม แม่ยังถามถึงเธอ เขาก็บอกแม่ไปตามจริงว่าเลิกกันแล้ว เสร็จแล้ววันหนึ่งแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาล นายสมชาติก็เดินทางไปลำพังคนเดียวเขารีบร้อนมากเกี่ยวกับเรื่องแม่เนี่ย แม่เขาอายุ85ปีขาไม่ดีเดินไม่ได้หูหนักไม่ค่อยได้ยิน แล้วตาก็ไม่ค่อยดีเลยฝ้าฟางจนมองไม่ค่อยเห็นแถมแม่เขายังเป็นคนที่ชอบคิดโน่นคิดนี่อะไรมากมาย เขาคิดว่าแม่คงจะไม่เป็นอะไรมากแต่มันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดอ่ะเข้าโรงพยาบาลคราวนี้มันเลวร้ายกว่าทุกคราว เขาเฝ้าแม่อยู่คนเดียวที่โรงพยาบาลอาการของแม่ก็ย่ำแย่มากโดยที่เขาก็ไม่รู้เข้าใจว่าแม่เพียงแต่นอนหลับด้วยความอ่อนเพลียอย่างมากเพราะว่าแม่กระวนกระวายไม่ได้หลับสนิทมา2 วัน 2 คืนแล้ว พนักงานจะทำความสะอาดห้องผู้ป่วยเป็นห้องรวมให้ญาติออกจากห้องหมด เขาก็เลยไปกินข้าวมื้อเช้าในตอนนั้นเขาไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าแม่หมดลมไปในช่วงนั้นเขากลับมานี่แม่ยังตัวอุ่นๆอยู่เลย เขารู้สึกว่าเขาทอดทิ้งแม่ให้ตายไปอย่างเดียวดายทั้งที่จริงๆแม่ของเขาหลับสบายไปอย่างที่แม่เขาไม่รู้สึกตัว เสร็จแล้วเขาก็กลับเก็บมาคิดว่าแม่กำลังตายในขณะที่เขากินข้าว แม่กำลังจะตายแต่เขาก็ยังมัวไปกินข้าวและเขาไม่ได้ดูใจแม่เลย จริงๆแล้วแม่เขาเข้าโรงพยาบาลทีไรน้องสาวของเขาจะโทรบอกเขาก็จะรีบไปทุกครั้ง ไม่เคยรู้สึกว่าจะทอดทิ้งแม่เลย เขาก็พูดว่าเขาน่าจะไปอยู่กับแม่ในช่วงสุดท้ายของแม่ แต่งานล่ะ แล้วแม่ก็ไม่ยอมมาอยู่กรุงเทพด้วย แม่ติดบ้านคนแก่ก็อย่างเงี้ยอยากจะอยู่ในที่ทางที่เคยอยู่เขาเคยชวนแม่มาอยู่กรุงเทพนางฉลวยจำได้ว่าหลายหน แต่แม่เขาพูดว่าอยากจะอยู่บ้านมากกว่าแกเคยมาที่บ้านที่กรุงเทพนี่มาเยี่ยมหลาน 2-3 หน วันหนึ่งเจ้าปูก็คือแมวตัวนั้นไปโดนอะไรมาไม่รู้เลือดไหลออกมาตรงกกหูเข้าใจว่ามันไปกัดกับใครมาแมวตัวไหนกัดมันก็ไม่รู้ นายสมชาติเห็นเข้าก็โมโหมากเที่ยวถามคนข้างๆบ้านว่าใครเห็นเหตุการณ์บ้างก็ไม่มีใครเห็น เขาก็ยังไม่ละความพยายามถามหาต่อไปห่างบ้านออกไปแต่ก็ไม่ได้ความจริงไม่มีใครเขาสนใจเรื่องแมวกัดกันหรอก ท่าทางเขาโกรธมากใส่ยารักษามันอย่างดีคอยดูแลมัน มันจะออกไปก็ไม่ให้ไปขังไว้ในบ้าน มันกำลังติดตัวเมียเขาก็ไม่ยอมมันก็ร้องเมาเมาเสียงดังหนวกหูเดินวนไปวนมาไปรอที่ประตูจะออกพอใครเปิดประตูมันก็จะเตรียมเผ่นออกก็ต้องคอยจับกันเอาไว้ นางฉลวยก็อยากจะบอกให้เขาปล่อยมันไปตามธรรมชาติของมันก็ไม่กล้ากลัวเขาจะเอตโรเอาก็ได้แต่แอบถอนหายใจ เจ้าปูมันก็ตะกายมุ้งรั่วเสียหายมากวันหนึ่งมันก็หนีไปได้นะ ลูกเปิดประตูแล้วมันหนีออกไปพอดีเขาอยู่บ้านด้วยเพิ่งกลับมาจากทำงานเขาดุลูกเสียงดังลั่นแล้วก็ตามหาตัวมันแต่จับมันไม่ได้มันขึ้นหลังคาหนีไปแล้ว เขากลับมาบ่นลูกลูกก็บอกว่ามันวิ่งเร็วมากพุ่งตัวออกไปเลยเขาก็ยังบ่นว่าลูกอยู่ไม่ขาดปากท่าทางเขางุ่นง่านโมโหดูไปแล้วเหมือนกับคนบ้า นางฉลวยนี่รู้สึกเบื่อมากแต่ว่าไม่ได้บอกใครก็ได้แต่นึกอยู่ในใจว่าเมื่อไหร่เขาจะหายเป็นอย่างนี้เสียที เมื่อไหร่เขาจะปล่อยให้แมวได้อยู่อย่างแมวทำอะไรอะไรอย่างแมว เจ้าปูมันตายหรือไม่ไม่รู้ไม่มีใครเห็นแต่มันไม่กลับมาอีกมันหายไปเลยนับตั้งแต่วันนั้นที่มันหนีออกไปได้ เขาก็เสียใจมากไม่รู้จะทำยังไงไปหาพระรูปหนึ่งตามที่เพื่อนเขาแนะนำให้ไปเขาก็ไปคุยกับท่าน แต่ว่านางฉลวยไม่ได้ไปเขาด้วยจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้บอกให้นางฉลวยรู้แต่กลับมาถึงได้เล่าให้ฟังว่าไปไหนมา ว่าพระได้รับฟังที่เขาเล่าระบายความในใจจนหมดแล้วท่านก็ให้สติเขาว่าไม่ว่าเขาจะเชื่อว่าแม่มาเกิดเป็นแมวหรือไม่ก็ตาม แต่แมวตัวนั้นมันก็เป็นแมวเป็นสัตว์ที่มันจะต้องอยู่ตามประสาของมัน ไม่ว่าชาติก่อนมันจะเป็นอะไรหรือเป็นใครแต่มาชาตินี้มันเกิดเป็นแมวมันก็ต้องทำอย่างแมว ท่านพูดให้เขาตัดใจอย่าคิดมากว่าเขาน่ะทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแมวนั้นเป็นแม่ของเขาจริงก็ต้องรู้แล้วว่าเขาไม่ได้ทอดทิ้งแล้วก็จะต้องเข้าใจเขาเป็นอย่างดี เสร็จแล้วปรากฏว่าลูกสาวอยากจะเลี้ยงอีกตัว เขาก็ไม่ว่าอะไรลูกก็ไปขอเพื่อนมาตัวสีเหลืองๆส้มๆแต่เขาก็ไม่สนใจอะไรมันนัก ตอนนี้เขาสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนทุกคืนซึ่งแต่ก่อนนั้นไม่เคยทำเลย ใส่บาตรกรวดน้ำเป็นประจำกลายเป็นคนใจบุญสุนทานอารมณ์เย็นขึ้นไม่โมโหง่าย แล้วก็หาหนังสือธรรมะมาอ่านก่อนนอนหรือว่าในวันหยุด แล้วก็ยังมีการกินอาหารเจด้วยในวันพระเขาไม่กินเนื้อสัตว์กินมังสวิรัติด้วย เขาบอกว่าเขาทำผิดกับแม่ไว้มากเขาจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาได้ทำเอาไว้เหมือนกับการใช้หนี้กรรมมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันตั้งเด็กๆมาแล้วที่เขาดื้อรั้นเถียงแม่คอเป็นเอ็นทีเดียวพอแม่จะตีก็วิ่งหนีแม่ก็ต้องกลัดกลุ้มโมโหเขาบ่อยๆเขายังไม่ลืมแมวตัวนั้นเขาพูดถึงมันแล้วก็มองหามันอยู่เสมอ ครับนั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับ